จ๋ายาก็ไม่มีแล้วนะคะ
อ่านให้หน่อยแป๊บ
อ่านแล้ว
เธอได้ปะยาย
เดี๋ยวร้องเพลงให้แม่ฟังหนึ่งเพลงนะคะ
เปิ้ลยายยายกินข้าวยัง ไม่หิว
น้องขวัญใจเมืองสุรินทร์นะคะ
พอแล้วยาย
โง่ในสายตาเธอ ก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเหมือดว่าอายมีภัย แกล้งโง่ยื้อใจบ่ให้เจ้าลา เฮ็ดดีน้ำสุยาง ส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อจ้า แพงป่านมวยตาอายยังนอกใจ
เป็นอาเจียนกับจ้าไหม
มืออายสิไป
เป็นคนเซเว่น
ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่จ้า
ฮะ แล้วก็ตักลาด
ได้ข่าวค่าดองกองสูงเจียดฟ้า
มันไม่มีที่วาง
คนที่นาลากลายเป็นโตเฮา มือเจ้าไปดี แม่นเจ็บปานใดกลั้นใจทนเอา
ใครตบมือให้คะแนนคนละร้อยนะไป
จบแบบเท่ๆ
เอามาจ่ายก่อน
ดูนี่
ยินดีนำเขา
ว่าไอ้นะ
ใครจ่ายยายนวล
ไอ้นะอาเปเล่ตีกาละมังไม่ได้เลย
หน้าที่แฟนเก่าคือรบเจ้า
ยายนวลว่าจ่าย
ออกจากใจ
อาโปโปและปูห้าร้อยกันกลาวสี่ร้อยห้าสิบ
โดน
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้แม่เนี่ยนะ
ขอบคุณมากนะคะ คุณแม่จ๋าขอบคุณเด้
เอ๊ะ
อากันกลาวสี่ร้อยห้าสิบเอาอะไรดี
อสาธุบุญนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณนะคะคุณแม่นะคะคุณแม่ชุติมา
สองสองสองช่องไม่มีไม่มีเออสองเชือกหน้าร้านไม่มีช่องนะแม่ไม่มีนะคะ
ไม่มีช่องนะคะ
ไม่มีช่องนะ
บุญเรือเด้อฝากบุญ
เดี๋ยว
คะ
เรือด้วย
เด้อเดี๋ยวเด้อ
ให้ปู่ห้าร้อยนะคะ
บุญเรือไม่มีช่องเด้อ
กันเกลาสี่ร้อยนะคะ
สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบได้
อืมสี่ร้อยห้าสิบ
อะไรบ้างเนี่ย
เดี๋ยวก่อนโอเคให้ช้างหน้าร้านกล้วยเชือกละหนึ่งถุง
สี่ร้อยห้าสิบ ก็อีกอีกอีกสามถุงอ่ะร้อยร้อยว่ะเนาะ
แม่ควานร้องเพลงเพราะค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่จ๋า
อันนี้ก็ร้อยห้าสิบก็ร้อยยี่สิบว่ะ
ฝากยายนวลจันทร์ด้วยเด้อยังตกงานนะคะ แม่ไม่มีเงินเดือนเงินดาวอะไรกับเขาเลยนะคะ ฝากยายนวลสักช่องด้วยนะคะ
กันกล่าวได้อะไรมา
มาเป็นโฆษกแทนปอปอแป๊บหนึ่งนะคะ แม่จ๋าอย่าเพิ่งเบื่อเด้อ
มายายนวลพร้อมแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวนะคะมีคุณแม่นะคะเดี๋ยวคุณแม่นะคะ
นี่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 
คุณ
นี่
คุณแม่ชาลิดาชื่อเหมือนกันเลย
เย็น เย็นเลยเย็นเราเด้อเวลาแล้ว มันแก้มวยแก้มวย
ควานแปดบ้านบ้านละอย่างนั้นละเดี๋ยวนะคะคุณแม่ จ๋าคุณแม่จ๋าเดี๋ยว
เออ มาเลย
ต้องไม่เป็นไรไม่ได้ดู แม่ขวัญร้องเพลงเพราะอายนวลร้องเพลงเพราะ <laughs> สวัสดีนะคะแม่อันนี้นะคะออเดอร์นะคะเมื่อกี้ ให้ปู่คุณแม่รีมนะคะคุณแม่รีมสองเชือกหน้าร้านนะคะชื่ออะไรคุณแม่แอนชื่อปู่แม่แกกับสาวกันเกลานะคะ ตามมา
นี่ลุมบุญเรืออยู่นี่
เอ่ออันนี้นะคะเมื่อกี้จัดหรือยังของคุณแม่พีของคุณแม่ริม เดี๋ยวนะคะอันทีละท่านคุณแม่ริมคุณแม่ริม
เทอย่างละถุงเนาะ เทสอง
ปู่ห้าร้อยกันเกลาสี่ร้อยห้าสิบ เดี๋ยวจะแบ่งให้นะคะคุณแม่แบบ
กันกลาวอีกสามถุง เอามันแก้วไปแล้วดิ
อ่าเออเดี๋ยวจะแบ่งแป๊บนึง
เออแล้วเนี่ยที่ยอมอย่าอย่าบอกที่ให้เราเรียนเลย
คุณแม่ริมคุณแม่ริมนะคะคุณแม่ริม แล้วก็นะคะเดี๋ยว
ก็แยกเอิง
คุณแม่ชาลิตา คุณแม่ชาลิตาให้หน้าร้านเชือกละถุง
มันจะว่ากัน
ให้หน้าร้านเชือกละถุงแล้วก็บ้านที่ไม่ได้มาก็จะแบ่งเป็นหญ้าให้เชือกละหกมัดเนาะแปดบ้านนะคะ อันนี้นะคะจากคุณแม่ชาลิตา ชาลิตาทั้งหมดได้สิบบ้านก็คือตรงนี้สองร้อยอีกแปดร้อยก็คือให้คนที่ไม่ได้พาช้างมาอ่าเป็นหญ้าเป็นคนละหกมัดเนาะโอเค หน้าร้านไทยยังของคุณแม่ชาลิตา เชือกละถุง
เอา เอาอีกเจ็ดถุง
เออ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 โอเค
เออแล้วทีนี้ของคุณแม่ริมอาจัดของคุณแม่ริมก่อนได้ไปกี่ถุงแล้วคุณแม่ริม
ที่ เราเจ้าคุณน้อง
คุณแม่ริมอาปูเทไปกี่ถุงสองแล้วก็จะเหลือสามเดี๋ยวจะแบ่งเป็นคะแนนให้ร้อยหนึ่งเนาะให้คนละร้อยไปซื้อกับข้าวนะคะ
เออสวัสดีครับ
คุณแม่ริม อาจะให้เทผลไม้ให้ปู่สี่ถุง
แต่จองไปแล้วมันแก้วถุงหนึ่งกล้วยถุงหนึ่งเอาอะไร
ไว้ถุงหนึ่งก็จะเหลืออีกถุงหนึ่ง
เอากล้วยเนาะ
เอออีกถุงหนึ่ง
เอากล้วยอีกถุงหนึ่งกันเกลา
เราจะได้เป็นคะแนนร้อยหนึ่งถูกไหม
เออ เออถูก
แม่จ๋าป้าแบ่งให้คะแนนควานคนละร้อยนะคะ ที่เหลือเป็นตะกร้าผลเป็นผลไม้ให้ช้างนะคะ คุณแม่เออเขาจะได้มีกำลังใจนะคะ พาช้างมาบ่อยๆช้างก็จะได้อิ่มนะคะ
คือของไอ้ที่ไป
ขอบพระคุณคุณแม่ริมนะคะกราบขอบพระคุณค่ะอ่า
ตั้งคุณคนจัดหน้าว่าลูก
อ่าให้คนละร้อยอ่ะจะได้แบบมีกำลังใจพาช้างมาบ่อยๆช้างก็จะได้อิ่มอิ่ม
แต่ยายอีกกี่ถุง
แต่ใหญ่ทั้งหมดห้าร้อยเทผลไม้มาเท่าไหร่ผลไม้ละสี่ร้อย
เทผลไม้ซีออนติออนออนเพลงนำ
ฮะ แยกกันโอ้เนาะงงผลไม้ตาใหญ่อะสี่ถุงเทไปกี่ถุงแล้ว
สอง
สองก็เหลืออีกสองของคุณแม่ชลิตาอีกหนึ่งเทไปยัง
ยัง
เออไปอีกสามที่ยังไม่เท
เอาสามสาม
เออเดี๋ยวถ่ายคลิปแป๊บนึงอันนี้ของคุณแม่ริมเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวย่ามาเดี๋ยวจะแจกนะคะ
เอเอเอ
ของคุณแม่ชาลิตา
เอเอ เอนั่งเราเราเรื่องนักเอ
อาทายอาทายก่อนถ่ายคลิป
เอ
จากขอบพระคุณคุณแม่ริมนะคะเมตตาควันควานหน้าร้านนะคะสองเชือกนะคะ มีสาวกันเกลาแล้วก็ปู่แม่แกแล้วก็เมตตาป้อนผลไม้ด้วยนะคะขอบพระคุณคุณแม่ชาลิตานะคะ คุณแม่เรนู คุณแม่สุนีกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่นะคะป้อนหน้าร้านแล้วก็เมตตาควานควานนะค
ไม่ได้กูนะไปคุณไม่ได้ ไม่ได้
แต่ยายยังเหลืออีกสาม
ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
สามถุงอีกสับรถน่ะ
แปดบ้านนะคะ เดี๋ยวได้ญาติกันคงละหกมัดนะคะ คุณแม่
กูสำนึกแค่นั้นทั้งหมดเออเออสามถุง
แปดหกสี่สิบแปดเนาะ
นี่เออ
นี่เราไอ้ไอ้ช่วย
เออเออเออ
ยาสี่สิบแปดมัดนะคะของคุณแม่ ของคุณแม่ชาลิตา วันนี้มีข้าวให้
เอาดีใจ
มีข้าวด้วยนะคะคุณแม่สามสิบกล่องนะคะข้าวข้าวกล่องละห้าสิบ
ดีใจอ่ะ เอ๊ะเราเวลาตัวเดี๋ยวไปรอเจ้าเวลา
ฮะ ดวงดาวก็มาดวงดาวฝากเอ็นดูดวงดาวด้วยนะคะตาโชคตาโชคสวัสดีครับไหนยายนางไปแล้วบอก
โลโลโลเวลาโล
ยนางยังครับยนางแต่งตัวอยู่ครับ
โอ้แต่งตัวตั้งแต่เช้ายังไม่เสร็จเลย
ยายนางไปไหน
ได้เครื่องสำอางเยอะเดนะคะยืนล้อมกับช้างได้ค่ะแม่
ยายนางไปไหน อ๋อสุดล่าง
คุณแม่ชาลิตานะคะแจกยาแปดบ้านนะคะ คุณแม่ชาลิตาแปดหกสี่สิบแปดมัด
ไอ้พี่ไอ้อากาศโกยจ้าด้วยคนพื้นเอาไปได้โกยอากาศว่าในบุรุษคะแนนเอาไป
ตรงนี้มีใครบ้างนะคะที่มามีดวงดาว
นี่โยมเด้เจ้าโอ้เลย
อย่าเบิร์ดไปกินข้าวเหรอ กับข้าวเนี่ย อ่านักร้องมายายทำไมไม่เต้ยวันนี้ยาย ยายมาเต้ยหมอลำแล้วยาย
อ๋อ
อ๋อปวดคอ <laughs> ฝากเอ็นดูพังเพิ่มซับได้นะคะ ยายกินหมอลำได้เลย
ได้ไปดูมาลำไหมเมื่อคืน
อะไรเลย
ได้ดูมาลำไหมเมื่อคืนก็ได้ไป คืนนี้ได้ไป ถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็ร้อง ไม่ก็อันนึง ก็มีมันไม่มีคนเข้าก็เลยร้องเพลงอยู่คนเดียว
อ่า ไอ้ไอ้ดัน ดันเดียวเลยเออ เออใช่ใช่ใช่ว่ายกเราได้ในกันได้ดีเลยคือเช่นดีเลย
อาเจียงว่าไงแต่ไปว่าอาอดอ่ะนะ
เออ กี่เดือน
อาเจียงจีเฮือน
เออเอา
อาอด
วัดวัดใดยาย วัดใด
เสียงวัดวัดเสียงวัด
อตออลูออดลูเดิมนะ
มันบอก
พวกอีมอน
น้องลัง
ว่า
นี่
แห่
ข้างเด้
น้องลังแห่งา